แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ผมชื่อวันลบคงมีลาภครับ ดูแลที่นี่อยู่ครับศาลเจ้าแม่ทับทิมที่นี่นะครับ อายุร้อยห้าสิบเจ็ดปีแล้ว สมัยก่อนนี้ตรงนี้เป็นสะพานปลากรุงเทพ เรือประมงทุกลำจะต้องมาส่งสะพานปลาแถวนี้ แล้วก็มาจอดพักแถวนี้ ชาวประมงทุกคน ต้องมาไหว้ขอพรเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก่อนออกทะเล แล้วก็เอาปลามาขึ้นที่ท่า ไอเรือนี่ตลอด ความเชื่อว่าอาม่าท่านเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์และก็ช่วยเหลือประชาชน มาขอเรื่องใดกิจการใดขออะไรสมหวังทุกเรื่อง พอสมหวังแล้วก็จะมาไหว้ขอบคุณเจ้าแม่กันประจำ คนเก่าคนแก่ก็มากันตลอดทุกปีทุกปีทุกปีที่ทางศาลเจ้ามีงาน ทั่วไปเป็นอ ของคาวสามอย่างผลไม้ หรือกระทั่งชุดเพ้าสร้อยมุกอะไรพวกนี้ที่เป็นของที่สร้อยมุกเป็นของประดับท่าน ของประดับของเจ้าแม่ ของประดับของประดับ เป็นของ พวงมาลัยเหมือนคล้ายๆพวงมาลัยคล้ององค์ท่านอย่างนี้แหละครับเป็นเครื่องประดับ ธูปเทียนน้ำมันเรามีของไหว้ครบ เราจัดของไหว้ไว้ให้ครับ ทำให้ ทำกิจการการงาน ปลอดภัย สะดวกไม่ติดขัด ชีวิตจะได้สว่างไสวดังเติมน้ำมันเพื่อให้ เติมตะเกียงของเจ้าแม่ให้มีแสงโชติช่วง มีโชคมีลาภอะไรอย่างนี้แหละครับคนเขา ถือกันอย่างนั้น ทีกงคือฟ้าดิน เทพเจ้าแห่งฟ้าดิน จะเป็นเทพเจ้าองค์ใหญ่กว่าเจ้าแม่ สามกระถางข้างหน้านี้ถัดจากฟ้าดินมานะ ก็จะเป็นองค์ของเจ้าแม่อยู่กระถางกลาง ฝั่งถ้าถ้ามองออกไปด้านนอกฝั่งขวาคือกระถางของท่านปึงเถ่ากง ส่วนด้านซ้าย องค์จูแสเนีย ปึงเถ่ากงนี่คือผู้ดูแลสถานที่ที่นี่ทั้งหมด ใครมาขอพรโชคลาภก็ได้เหมือนกัน ส่วนจูแซเนียเนี่ยท่านเป็นภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์กวนอิม คือภาคประธานพรภาคให้บุตร ปีหนึ่งที่คนจะมาไหว้เจ้าแม่กันเยอะก็คือหนึ่ง ตรุษจีนสอง วันเกิดท่าน นะครับ แล้วก็สามงานทิ้งกระจาดประจำปี แล้วก็สี่เสียซิงไหว้ขอบคุณปลายปี ตอนที่ขอพรเจ้าแม่ตอนตรุษจีนไป ปลายปีเนี่ยทุกคนจะมาไหว้ขอบคุณครับ
อ๋อ อ๋อ
วันเกิดเจ้าแม่ถ้าตรงกับเดือนจีนก็ เดือนสามวันที่ยี่สิบสามของจีน แต่ว่าของอ่างมอของฝรั่งเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามเดือน วันที่จะเปลี่ยนไปตามเดือนวันจะไม่ตรง แต่ส่วนมากจะตรงเป็นส่วนมากจะตรงตรงนี่ก็คือเดือนเมษาประมาณเดือนเมษา เดือนเจ็ดของจีน แล้วก็วันที่ก็ไม่แน่นอนแล้วแต่เราทา จะจัด ในระหว่างเดือนเจ็ดนี่แหละเดือนวันไหนสะดวกก็จะจัดเทศกาลที่บอกมานี่มีงิ้วหมด มีงิ้วฉลองให้อาม่าให้เจ้าแม่ทับทิมด้วยอาม่าขอหอกเองงานเองเองเองรีบตัวตังเองงานเองเอง